สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเบิดสมองสบอด
ไผ
กินกระเทียมกันเด้อพี่น้อง
พูดนะ
เมนู
มาบ่
ตำหมักหุ่งทอดไข่
งัวน้อยบ่ เนาะ เอาว่าง่วงมา
มันต้องโทรถามแล้วเดี๋ยวอาจจะกลัวไว้ๆนะเอาอีกแล้วให้เห็นแต่จ่อยจะพอว่าไว้ก็ยังบอกอยู่
อืม
แต่ผมก็ทันแล้วว่ะ
น่า
แรง
แต่
เบิกอีกแล้ว
เห็นเบิ่งเขาแววนั่นก็ยังว่านะ
ช่วยมาหน่อย
อย่าไปมั่นใจหลาย
ลุงบ่กินบ่ยำมาที่ให้ลุงมา
มาเด้อ
เฮ้ยสิมา
บาสเราข้ามจ้างอีก
ไอ้แค่นั้นนะ
นั่น
เพิ่นบายอันนั้นเด้
เคยกินข้าวไหม
เติมน้ำมันสองลิตรพุ่นน่ะ
เออเห็นบ่ลอยเงินซอยสิบห้าบาท
จักไงไทย
เดี๋ยวใหม่พ่อใหญ่ ที่
เมื่อได้ลุงสิไปเอาน้ำ
เห็นแล้วตัวน่ะ อิหยัง
ในช้อนโซ่แล้วแม่ก็ตัวนึง น้ำเบื่อบ่
ยังอยู่แล้ว
อ๋อแล้วคือเธอมันเบิดเลย
เดี๋ยวพอเพิ่มแล้วอีกก็ได้อยู่ อาตู้คนนะ
ไปบ่ฮอด
เข้มบ่
หึบอกเข้ม
ก็ยังว่าแล้วเบิ่งผู้เฒ่าแววโลด
ชาฮาดอก
มันเป็นอะไรก็เฮ้ย
จักมันลาดแล้ว ดีเถอะไว้ออกไป โอ้ยมันสิออกไว้ต่อไป
ไปใหญ่ทั้งใดเบ็ดมาขึ้นนะลุง
มันออกไว้ปานนั้นมันต้องหาเงินมาหรอ ว่าไว้แล้วก็เซ็นอยู่
เอากระเทียมมาดูหน่อย
ให้แม่มันได้
ไม่เอาตัวนี้มันมาบ่
ไปซ้อมเทื่อมันก็ได้เรื่องเงิน
มันบังแล้ว
ได้
มันอยู่บักสูง
มันเซ็นอยู่ตลอดหัวมันเป็นท่าแล้วมันแนวว่า
ยังล่างอ่างสิเปิดน้ำให้งัวได้เนาะ
ป้าได้มาโอนเงินมาแสนหนึ่งที่เอาแรงกว่าก่อนหอมย่อหอมย่ออยู่จะไปถือซ่อมเด้อบ่บ่
เก็บก่อนเลยไปลง ไปไปมันก็ ไปเรียนต่างต่าง
ธรรมชาติมันมันเอาไป สามสี่แสนนาน
อืมคงปล่อยเนาะ
จากเลย
อืมไปจอด
เราก็ซื้อมาว่าสิทอด หักลืมอ่ะนะ
ก็ตัวกินข้าวก็ทำท่าง่ายลงเตียงเลยใคร
นึกว่าเข้มนั้นทอดไข่ ลืมน้ำมันพืช
อืม
ตัวกินข้าวตัวก็ทำท่าง่ายลงเตียง
ได้
ลืมกระเทียม
หมอไหนบอกบักบัวไล่มันดังยังมันง่ายลงนองได
เมื่อวานนี่
มันตกต้นมะขาม
อืม ง่าง่ากระทินหักว่าเฮ้ยยังง่ายังหักลอย
เมื่อวานนี่เมื่อเลยชอบมาหุงแล้วเลย
งามะขาม
หากระเทียมบ่มีตำเซย
งาเพาะ
ยังเฮ้ยบัก
แต่เจ้เอามาล่ายังเล็ดนำหัวไอ้วายเขาเนาะ
เฮ้ยบักไอ้ช่อยจุมาเฮ็ดช่อยจุให้เขาเบิ่งไปยังเฮ้ย
ไปเมื่อแรงยังสิซื้อ
อืมตัวเนื้อมากเลยเขาจุก
มาโตแล้วเอาลงทุน
เอ้า
บักช่อยจุนี่แหละเฮาสิกินน้ำอยู่ดอกเขาเฮาหมักตอนนั้นแล้วเฮา
เขาอยากแต่มันหางัวเป็นโล
บักบ่าวเฒ่าแล้วเฮา
เขาบอกกล้า
อืม
เขาบอกกล้าชื่องัวเป็นโล
เท่ากับขางัวเขาเอง
บ่ตะกี้นะมันอันอายุมันเดือนนี้ก็บ่ปานใดดอก ซอยเข้ากล้องเดี๋ยวก็หน่อย
อืม
เขาบ่อยาก
เพิ่นสิดังน้องเขาเว้ย
บ่
อีเบิ่งมาเด้อนี่เด้อ
คักเลยนะเอ้ยพัน
อ่อนน้องใครนี่มาที่บ้านมันสอนนำบ่วะ
กันเดียวนั่นแล้ว
มันบาง
โอ้ยประมาณสิฮัก
บ่บ่ฮักดอกว่า
มันบาง
ว่าบ่ไว้ริมเนาะ ตั้งแต่เถื่อมันกรอบป๊อกเลยเด้อ
แล้วเขาก็สิเหี่ยวจำนี้แน่นอน
โอ้ยทำได้กี่จังสินอนทำได้เด้อนี่นะ
พอดีล้มเตียง
เสียวลูกเป็นสาวหูบ่เดี๋ยวนี้
พอดีล้มเตียงกับอันที่นอน
ผู้เดียวให้มันได้ก่อน เอ้ยอย่าไปเฮ็ดใหญ่หลาย
มันจังบ่ยากปัด
ขาดปัดบ่
บ่แล้วมันต่อหาเออเฮ้ยเอ้ยเจ้านี่บ่ได้ปัดเทื่อ
มันจังบ่ยากปัด
มันตัวใหญ่แล้ว
บ่ใหญ่ดอก
มาเลยลุง
ธรรมดาธรรมดาพอพออยู่พอกิน
พี่
เป็นเป็นจักแผ่นอันนี้สิบแผ่นหนึ่งบ่
อืม
เออ
ที่แข่งกันได้เขาหนึ่ง
ข้าวเก่าที่หาแพ้
กินข้าวกันเด้อเดี๋ยวข่อยสิไปพู้นอยู่
เป็นรอสาวลองสบายอยู่ใน
โอ้ยหลอดไปเบิด
อันที่ว่าเงินกูสิบห้าบาทกูบ่ได้ใส่ถุงบ่ลงไปแกะนะ
มันจู่แพ้
บ่ได้ตู้ดอก
อืม
เอาไปตู้แต่ดอก
กินน้ำหาหมองได้ก็บ่คักไอ้ง่วน
เออ
ว่า
มันเคยกิน
อืม
ว้าวคือกันแหล้ว
เยี่ยมบ่เคยเข้าไป
อืม
อืมอย่าเท่า
ไปไปเลี้ยงน่ะกินอยู่พอเป็นนั้น
เต็มถอดไฟอยู่ว่าเป็นแบบ
มันหิว
บุยเพิ่มเพิ่มจับมาหุ่งไม่หรือว่า ไอเรื่อง ไอเรื่องก็ไผ่
แม่ก็
มันกล้วย
มันไปเฮียน
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยง
ขึ้นไปเนาะ
เฮียน
จบแล้ววะ
อืม
มันตรวจสุขภาพแล้ววะ
ไปยังอ่ะเมื่อไหร่
ลุงนึง
เมื่อทำเมื่อเอามาแหละไปถามเขาว่าวัคซีนมันฉีดได้อายุจักปีหอจักปี
ลูกอะไร
สิบแปดครับ
แต่เช้าเก่าขึ้นมื้อนี้อ่ะ
โอ้ยเฮาบ่ทันเหาะทางบริษัทแล้ว
มันเป็น มันเป็นบางบ้าน
อ้าวกับบุ้ง
จะจะเฟียใคร
เลย
แต่เช้าเก้าขึ้นแล้วกัน
เฮาก็ต้องหกปีนึง
ในบ้านน่ะก็ได้เช้าคนหนึ่งมื้อนี้นะ
อ่า
ไปพยา
เอา
วันที่สิบเก้าอันมันสิมาอีก
บ่พ่อบ่ ไปพยาบ่พ่อบ่ บ่ใครนี่โอนทำมนุกว่าไปยังนี่
บ่แล้ว
เออใครอยู่
เสียแต่ประกันภัย
มีชื่อได้
บ่ทำมนุกว่าเรื่องของมัน
เสียได้
ทำไมเจ้าได้สองบาทได้เนี่ย
ได้ค่ะ ของบ้าน เขาถือท่าอยู่นะข้างซ้ายอ่ะ
มันบินขึ้นเลย
อืม อันนี้จะเงินเงินประกันภัยหลาย
ไม่ใช่ในบ้านมันสิได้หลาย
หาเขาอีกแบบนึง
ขออยู่ว่าคุณทำไม
อืม
มันจังบ้านใหญ่เนาะ
อย่างนี้ได้รายกับเขาปักสามร้อย
เขาอยู่เมืองบ่ได้มันจังได้หลาย
เขาฉันเคาะก่อน
ตายช้ำซบซ้อนเลยว่าก็คุณยอม
ทั้งพ่อเลยคืออัน เมื่อให้ไปฟ้องเขาขับไปเลย
หลายแล้วเขาฉันเคาะ
บวยเด้อเมื่อกี้สี่สิบซ้อนกันสามร้อยนี่ก็ห่วยพันสองเหรอ เออ ก็บอกสามร้อย
มาที่จะมีคนตายถึงคนอ่ะ
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ก็จะสุภาพเขา
มันบ่ได้พอสิฮะซื้อจะเขา เขาก็ยังบอกเขา
เขาเสียหลายแล้วเสียแต่
ขอยัง
อย่าไปว้าวว่าที่ตายมามาผมบ่ได้ตายซะ
ผิดไปเนาะ
อะไรบิ๊กบิ๊กเองบิ๊กลูกอ่ะ
อย่า
อืม
ว่าเมื่อเมื่อมันนับหน่อย
นอนตากแดดว่าเอ้ยพาน้องข่อยนะ นอนกับหมูบ้าน
นอนกับหมูอะ
หมูน่ะมากคันมันน่ะ
อืม
เบิ่งนะเฮ้ยกินเชย
คันนี้เบิ่งกว่า
โอ้ยเฮ้ยบิ๊กเอาขึ้นมายุ
มันมักเดี๋ยวขึ้นมานะ
แม่
เจ้าก็ให้มันนอนกับหมู
เยอะ
มันบรินุ่งจงเสือเดี๋ยวตีนเรือของข่อย
แรงมันทำบ้าน
แถวฮักอีกแล้วนี่บิ๊กนะ
มันกินแต่หมักหิน
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปข่อยจะตีนเรือค่ะ
ฮะ
อ๋อ
มันบนนุ่งสงนุ่งเสือ
ลืมส่งเสือบได้เรื่องอีกสีช่างให้สักคูณยี่ใหม่ยูนะนะเอานี่จะเกี่ยวไปทำได้เลย
อืม ต้องนุ่ง
มาเอาอีกคน
ต้องนุ่งสงนุ่งเสือยังมาถ่ายเขาคลิปค่ะ
นุ่งให้คือหนูน้อยอันเด้อลูกเบาดานเอาส่งมาหล่น
เออเห็นนะ
อหย่าง
หมา หมาอยู่เปลือกเพิ่นนะ
อืม
มื้อนี้ก็อุ้มเนี่ย
จะไปถ่ายลงคลิปอยู่
นี่การนุ่งเสือนุ่งเสืออีก
มันถ่ายมันเป็นเรื่อง
มันก็เห็ดเพลงมากเลย
เนี่ยอืม
แล้วปลอดภัยไว้ได้เนาะ มันคือบ่ไปจ้ะ
หมอไพ่กับเด่นนะหมอเขียวๆหมอไพ่ก็อยู่พี่
มันอันนั้น มันกว้าง
โอ้ยมันบ่ดื้อแล้วเมื่อไหร่ตอนนี้แหกแล้ว
อ๋อให้กู
มันกว้างมันไพ่บ่ถึงมัน
เรื่องอะไรเงี้ย
เลยเอาผู้ให้
อันนี้ลุงอยู่ซื่อๆเขาลุงมาอยู่มึงวะ บ่ออกเลยบัด
ก็เป็นกิโล
มันกว้างแห้งเนาะ
อืมมันกว้างไพ่บ่ถึง
แค่ไปพูดไปแวะเอามองละน้อยวะ เดินนี่ก็ใช่หรือไม่ใช่
มันนึงเนาะ
อืม ตัวนั้นแล้วนี่เช่าเท่าไรเดินทัน
ข้างมันก่อน
เดินเฮือน
เงินก็ยังบ่มี
เดินแปลงได้อย่าไปคิดรวมได้เอาเดินนี่เท่านี้นะอาทิตย์ละ
อีแฝง
บ่แล้วเบิดเงินแล้ว
อาทิตย์ละเศร้าบาท
เฮ้ย ผักกันลุกตายเด้อ
ยากว่าปลูกเขาใคร
คอยไว้
ยากเนี่ยธรรมชาติ
อะไรอันนั้น
เขาก็เขาก็ไปหนาเขาก็สิไทยดันไทยอันแท่นี้ว่า
อืมเฮ้ยไทยปลูกหญ้าพายเป็นยังไง
ยาขายเขาใครบอก
อืม
เอาละสองสามบาท
บุ้ย
เอา
สอบแล้วหาคลิปใคร
อืม
เพราะว่า
บ้าฮะ
แล้วน่าปลูกข้าวโพดใครกลัว
กระสอบละสามบาทเขาขายยา
เฮ้ยปลูกข้าวโพดใครกลัวเนาะ
แปลก
ปวดแป้ง ไปไหนบิ๊ก
ปลูกข้าวโพดขายวะ
อืมปวดแป้ง ปวดเห็นซ้ำเนาะ
บ่พากันคุณ
กินกับหมักกะทิ
น้ำแรงเนี่ยจะปลูกข้าวโพด
โอ้ย
เออ
ไล่ให้ได้
เสียวน้ำในใช้โหด
โอ้ยเสียดายเฮ้ยยืมเด้อเงิน
มันต่อละที่
เจ้าไดใส่รถไถ
นี่จะ ยืมไปก่อนล่ะ
ก่อนแล้วเฮ้ยล่วงหน้า
ท่านได้โวแต่พอมีอยู่ดอกได้โวนะ
บอกให้บอกให้ บอกให้หู้ไว้ฉันซะ เอาสิเจ้าไดใส่รถไถเด้ตอน
เด้สิขายบักอันสิขายอีปุกกี้ให้ อีปุกกี้ได้น่ะ
มันจือ อีปุกี้วะ
หนูน้อยซื้อให้อีปุกกี้เด้อไอ้แคทมาเจ้า
บ่ฮ่าฮ่าคือทางรถไถอะไรเฮ็ดต่อไปซ้ายมีรถจออยู่กลางรถเปิดไทยหน้ารถเฮ็ดเป็นร่องเลย
มีปุกกี้กะ
อือฮะ
คืออยู่ไทยเนาะ
อืม พอดีกว่าเขาว่ายำยำบ่มีน้ำเปิดใช้ให้หน้าอีก
กินน้ำก่อน
เพชร
เฮ็ดว่าเอาจะจ่ายจังบะ
บูกโมกก็ได้เนาะ
แต่แล้วนะ
พอถาปั้นมังโง่ได้พอถาปั้นแล้วสิมาปลูกมัน
ต้องทุนหลาย
ธนาคารจองละซองให้บอก
สาม
เอา
มันหยัง
สามหรือสี่มันแก้ว